อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนทายาปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนทายาติสเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต Tiṇṇannupādāniyā dhammā, saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asattā dhammā, avitakkāvicārā dhammā, pītisahagatā dhammā, sukhasahakatā dhammā, upekkhāsahagatā dhammā, dassanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammā, dassanena pahātabbā hetukā dhammā, ācayagāmino dhammā, apacayagāmino dhammā, nevācayagāmino nāpacayagāmino dhammā, mahaṅgatā dhammā, appamāṇā dhammā, parittārammaṇā dhammā, dhammā appamāṇārammaṇā dhammā, hīnā dhammā,
มัชฌิมา ธัมมาปณีตาธัมมา ตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ เอาขอเรียนเชิญนะครับ นั่งในตรงหน้าพระพุทธเจ้านะครับท่านที่ จะทอดผ้าบังสุกุลให้กับผู้วายชนนะครับขอเรียนเชิญนะครับ เข้าไปนั่งตรงหน้าพระพุทธเจ้าเลยนะครับ มีลูกลงไป เข้าไปถึงแล้วจับผ้ายกขึ้นนะครับจับผ้ากับดอกไม้จันทร์ยกขึ้นไว้ก่อนนะครับ
อย่าบังกล้องนะถอยหลังหน่อยเอออย่าบัง
พร้อมยังครับพร้อมแล้วกล่าวคำอธิษฐานผ้านะครับนามะรูปังอนิจจัง นามะรูปังทุกขัง นามะรูปังอนัตตา วางฝังผ้าภูษานะครับถือซองปัจจัยพนมมือไว้นะครับ ซองปัจจัยถือไว้นะครับถือไว้ มนครับ
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุญชันติเตสังภูปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุญชันติเตสังภูปสโมสุโข
ถวายซองปัจจัยวางบนผ้าบังสุกุลนะครับ การทอดผ้าบังสุกุลนะครับผู้วายชนจะได้รับก็คือทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ก็ไปถึงจับผ้ายกขึ้นเลยนะครับจะได้เช็คดูว่าครบหรือไม่ครบนะครับ พร้อมแล้วกล่าวคำอธิษฐานผ้านะครับ นามะรูปังอนิจจัง นามะรูปังทุกขัง นามะรูปังอนัตตา ทอดผ้านะวางฝังผ้าภูษานะครับมีผ้าดอกไม้จันทร์นะครับซองถือพนมมือไว้นะครับ พร้อมแล้วนิมนต์ครับ
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน โอปะยิตวานิรุชันติ เตสังอุปสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติยา มาริงสุจาหาริสเร ตาเทวหังมาริสามิ นาทิเม เอตสังสโย
ถวายซองปัจจัยวางบนผ้าบังสุกุลนะครับ เป็นชุดที่สองนะครับ
วางเสร็จแล้วโยมก็ถอยหลังออกไปก่อน พระจะได้ลงได้ เดี๋ยวเหลืออีกชุดนะโยมนะโยมชุดสุดท้าย นิมนต์เลยครับพระคุณเจ้าวางดอกไม้จันทร์ขอขอบคุณ ทุกรูปที่มา ร่วมฉลองศรัทธาญาติโยมในวันนี้ หลายวัดด้วยกัน รู้สึกจะ11 วัดนะ11 วัด ขอบคุณมากนะหลวงพ่อวัดพงเพชร วัดพงเพชร พงเพชรหนองสองห้อง มาไกลเลยพักติดงานกันเนาะและได้แล้วเสร็จนะก็จะเหลือแต่ การทอดผ้าบังสุกุล บ่าย 2:30 นะบ่าย 2:30 วันนี้มีมโหรีนะเพื่อจาก อยุธยาใช่ไหมใช่นะอาจารย์มนทิรานะเก็บบัวพระอ่านผิด พูดผิด พร้อมแล้วถือไว้เนาะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะได้กล่าวมา ยังไม่ครบเลยโยมยังไม่ครบนะครับเอาโยมพจน์เอาอีกรอบโยมพจน์เอาอีกรอบ โยมพจน์เอาอีกรอบ ปีนี้ข้าวดีลุกบ่อยๆหน่อย
พร้อมแล้วยกผ้าขึ้นเลยนะครับ กล่าวคำอธิษฐานผ้านะครับนามะรูปังอนิจจัง นามะรูปังทุกขัง นามะรูปังอนัตตา วางผ้าลงวางผ้าภูษานะครับ
วางลงไป ซองนะครับ
ซองถือพนมมือไว้นะครับ นิมนต์ครับ ถวายซองปัจจัยวางบนผ้าบังสุกุลนะครับ การทอดผ้าบังสุกุลนั้นคือผู้วายชนจะได้รับบุญทอดผ้าบังสุกุลนะครับ
นะขอขอบคุณและขอบใจนะพระคุณเจ้า ที่เดินทางมาจากภาวะต่างๆมาฉลองศรัทธา ในงานฌาปนกิจศพคุณแม่อุทัยแสงทองหรือว่าแม่เพียรนั่นเอง นะซึ่งได้เสียชีวิตลงอายุท่าน88 ปีด้วยกัน ตอนนี้การสวดมาติกาและก็บังสุกุลแล้วเสร็จลงไปแล้ว ก็จะมีเวลานะญาติโยมที่